มาแล้วครับสำหรับ EP ที่ 8 สุดเส้นขอบฟ้า Skyline C10 Custom โปรเจกต์มหากาพย์ของพวกเรานะครับ ชาวรถนิยมและหมอหมาการาจ ตอนนี้นะครับ งานต่างๆก็จะถูกเคลื่อนย้ายไปตามจุดไปตามสถานีที่เราต้องไปต่อ วันนี้เรื่องราวคร่าวๆของเราคือการตัดกระจกใหม่รอบคัน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ไปติดตามรับชมกันได้ใน EP นี้ครับ กับเจ้า Skyline C10 Custom GTR ตอนนี้ เราเคลื่อนย้าย ตัวมหากาพย์โปรเจกต์เรามาที่โรงงานกระจกบ้วนเองเสง นี่ครับแบบที่เราทำไว้เดี๋ยวเราต้องตัดบานหน้าเนี่ยใช้บานเดิมนะครับเดี๋ยวเราตัดบานหลังชั้นแล้วก็ นี่กำลังเคลียร์เขาอยู่ว่า อยากได้เป็น temper นะครับกระจกอบแรงดันนะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยเราอยากได้โค้ง นะครับคือเป็นโค้งแบบนี้ โค้งตามลายเนี่ย โอเค นะเดี๋ยวมารอดูกันว่าทิ้งไว้ที่นี่สักพักหนึ่ง มีคนถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่ทำสีนู่นนี่นั่นยังครับ งานพวกเนี้ย ต้องจัด fitment ทุกอย่างให้ลงให้เข้าที่ก่อนนะครับเนี่ยจะมีการแก้ไขอะไรให้ทำตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ยเห็นไหมครับมันมีโค้ง เห็นไหม นี่เราดู นี่คือ2ประตูไอ้4ประตู นี่ยืดออกมาแล้ว นะครับโค้งนี้ โอเค อ่ะไป ฝากไว้เป็นหน้าที่นี้ครับผม นี่ครับพี่ปิว ที่เราไปได้มาของสกายไลน์ใช่ไหมพี่ปิว
ใช่
ตอนแรกมาเป็นแบบนี้นี่
อืม แบบนี้ เราต้องมาทำครับ
ตอนแรกมันหักมีเท่านี้เลยใช่ไหมพี่ปิว
หัก ใช่มีเฉพาะอันนี้ไม่มีเดือยไม่มีเดือยน็อตยึดอันนี้เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่
อ๋อพอสร้างเสร็จก็จะเป็นแบบนี้
ใช่อันนี้
นี่
จะเป็นเบ้า
เป็นเบ้า
บังคับตัวเสื้อไม่ให้มันพลิกไปพลิกมา
อ๋อที่เราต้องมีอันเนี้ยเพื่อไม่ให้เวลาเราติดตั้งไปแล้วอ่ะมันเหวี่ยงอยู่อ่ะถูกป่ะพี่ปิว
ใช่ ใช่มันจะเหวี่ยงถ้าเราเจาะยึดเฉพาะตัวเดียวเนี่ยมันสามารถใครมาโดนหรือว่ามันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างนี้ได้คือต้องทำตัวบังคับ
โหนี่ข้อดีตอนแรกมันแพงมากเลยนะพี่ปิวเราไปซื้อของยูสมา
เออ ใช่
ที่มันเป็นแท้แล้วก็เสื้อนี่น่าจะเป็นอลูมิเนียม
เสื้อเป็นมีเนียมหล่อ
นี่ครับผมจะตัวสกายไลน์แล้วก็เนี่ยชิ้นส่วนที่มันขาดไปเราจัดการเรียบร้อยแล้วนี่ครับทำเป็นน็อตนะครับนี่ step เดิมเลยใส่สปริงเข้าไปด้วย แล้วก็ทำฐานมันใหม่ใช่ไหมพี่ปิวนี่
ใช่ ใช่ฐาน
ครับ เราจะได้เป็นตัว นี่ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ คือตัวล็อกสปริงอีกทีหนึ่ง เราจะได้งาน เป็นงาน original นี่ครับ ดูหลายๆมุมนะครับ ที่พี่ปิวสร้างขึ้นมาใหม่ ตัวนี้แข็งสร้าง เนี่ยครับอีกเทคนิคนึงนะครับ ที่เวลาเราได้ของมานะครับแล้วก็ มาจัดการ นะครับบิวทำให้เรียบร้อยเสร็จอีกหนึ่งงานเดี๋ยวรอกระจกที่โรงงานกระจกบัวแดงเสงเสร็จก็ได้มาลุยกันต่อครับ ยางรองอีกทีนึง ให้มายังครับ มาแล้ว งั้นก็ เอาสไลด์ใช่สไลด์ไปเลย นี่ครับ งานเรา นี่พี่ปิวครับ อันเนี้ย เดี๋ยวเราคิดว่า ยังไงเราก็ต้องแกะอยู่แล้ว
ใช่
แต่เราเอาจริงนะร้านเขาก็หวังดีนะเขาเอา ให้มันมาปิดตรงนี้นะแต่ว่า
เออ
เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนยางนะครับเป็นยางที่มันมีกินเส้น ให้มันมีเงาโครเมียมมันน่าจะสวยกว่าแต่เฮียเขาบอกว่าตอนแรกใส่ไปมันจะจมเข้าไปแต่จริงๆแล้วจมมาถูกแล้ว
ใช่มันต้อง
จมต้องจมเข้าไปตรงนี้ครับอันนี้ไม่เป็นไรนี่ 1.2 มาแล้วครับนี่ หูช้าง พี่ปิวอันเนี้ย เดี๋ยวเราอาจจะต้องกลับไปแก้เพราะว่าเราต้องทำระยะ
ทำระยะให้มันต้องแนวเดียว
ต้องแนวเดียวกับอันนี้นะครับ
แนวเดียวกับกระจกประตู
เดี๋ยวอาจจะต้องแก้ที่ตัวรถที่ผมบอกว่าผมถึงรีบไม่รีบทำสีนะครับเพราะว่าเรื่องเนี้ย เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ เวลาเราตัดกระจกมามันไม่พอดีอยู่แล้ว
ใช่
ตอนแรกที่เราคิดอะเราอยากจะใช้กาวอัดทีนี้ต้องมาแก้ที่ body เอาละ
ใช่แต่วันนี้ตีหางยกขึ้นมาเพื่อให้ตรงคิ้วถอดเข้ากับตัวยางนี้
คิวก็จะวิ่งนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวขยับสันนี้
ได้ ให้ยกออกมา
ให้มันตรงกับสันกระจก
เออ
นี่ นะครับเปอร์ มาแล้ว อันนี้แบบเก่านะแบบเก่าอันใหม่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เป๊ะๆ มา ไปกันต่อ นะครับกับสกายไลน์ของเรา โอ้โหนี่เห็นกระจกนี้แล้ว ใจชื้นแล้ว เกินครึ่งทางแล้ว มาลุยต่อ มาครับ หลังจากเรากลับมาจากร้านกระจก อันนี้ข้างนู้นใส่ไปแล้วกระจกนะครับ ทำรางทำอะไรเรียบร้อยทีนี้เรามาเจออีกงานหนึ่งที่เราอยากทำ ตอนนั้นมันค้างไว้แล้วพี่ฟิว
ใช่
ไอตอนนั้นที่เราใส่ตัวเนี้ย
ใส่โป่งแล้วทีนี้มันเหลือเนื้อที่ตรงนี้เยอะเกิน
ใส่โป่งไปแล้วอ่ะ มันเหลือตรงนี้เยอะเกินแล้วทีเนี้ยเรากลัวว่าเนี่ยพี่ฟิวมันทำตัวยันมัน
ครับ
ระยะยุบมันยังไม่พอไง
อืมกลัวมันจะติด ล้อยาง
ตัวมันติดล้อยางมันไม่ได้ติดซุ้มมันไม่ได้ติดไอ้โป่งเย็บที่เราทำหรอกแต่มันจะติดข้างใน
อืม ใช่ ใช่
เราก็เลยถือโอกาสไหนๆยังไม่ทำสีนะครับก็เลยเนี่ยมาผ่า จะให้น้าฟิวเลาะใหม่นะครับนี่ ไอ้ข้างนู้นเสร็จไปแล้วนี่พี่ฟิวใช่ป่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วทำเสร็จ
ตอนแรกเรากล่าวว่าเราจะใช้ตัวหนุนอย่างนี้ใช่ป่ะนี่เขาก็ทำมาแล้วไงพี่ฟิว
ใช่ ใช่นี่ก็หนุนมาแล้วไงนี่ก็กันกระแทกเหมือนกันแล้ว
นี่ไปดูเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ นี่ ทำเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม เนี่ยอธิบายง่ายๆอ่ะ คือตัวถังรถอ่ะมันยื่นลงมาเยอะไปหน่อยนะครับเราก็เลยเนี่ยต้องแกะออกแล้วก็เอาขึ้นแต่ว่าให้มันได้ fitment ตำแหน่งเดิมเดี๋ยวเวลาลงมาเนี่ยไอ้นี่ก็จะกลับมาเท่าเดิม นะครับ เนี่ยแล้วก็กระจกที่ทำ อาจจะต้องมีการแก้ไขกันอีกรอบหนึ่งอย่างที่บอกว่า มันไม่มีอะไรสำเร็จหรอกครับภายในวันเดียวเนี่ย อันเนี้ย นะครับกระจกบานนี้ ที่เราใส่ไปแล้วนะครับนี่ นะครับ กระจกประตู นะครับ แล้วเวลาปิดเนี่ย ทีเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์คือตรงเนี้ยถ้าเราไปใส่ เหมือนที่ร้านกระจกเขาทำมาให้อ่ะ ที่มันเป็น ขอบยางอ่ะผมมองว่า มันจะไม่สวยนะครับจริงๆแล้วมันต้องขึ้นลงได้นะแต่ว่าเราจะทำให้มันเป็นกระจกตายนี่แหละแต่ว่ามันต้องเหมือนขึ้นลงได้แล้วก็สองคือมิติความสวยงามมันต้องได้เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะตัดท่อนนี้ออกด้วยนะครับนี่ ดูตามรอยผมนี่ ตัดออก เจียใหม่ นะครับ ให้มันไม่เห็นท่อนนี้ ตามสเต็ปประมาณนี้เลยนี่ แล้วก็เหลาให้มันบางลงนะครับมันจะไม่เห็นครีบนี้ แล้วเวลาเราเอากระจกเข้าไปนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับ มาอยู่ในตำแหน่งที่มันพอดีกัน นะครับแล้วก็จะดูเหมือนกระจกขึ้นลงได้แล้วก็มี ยางรีดน้ำอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวนี้ต้องดูกันตัดสินใจ ว่าจะเอาไงกับมันดีเพราะตอนแรกที่เราคิดทำอ่ะ เราทำอันนี้ขึ้นมาด้วย กะว่าเป็นตัวสอดเข้าไปแต่ดูแล้วไม่ได้ ทำใหม่ดีกว่า ครับอันนี้บานนี้ไม่ยากแล้วบานที่ยากคือบานนี้เรียบร้อยไปแล้ว ก็อย่างที่ทราบนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราทำมิติให้ดูนะครับ ที่เราทำคิ้วมา นี่ครับ เนี่ย มันจะรับด้วยทรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องปาดตรงนี้ก่อน นะครับเพื่อที่ เวลาเราใส่กระจก ลงไป มันจะเข้าอยู่บริเวณ เนี่ยทุกตำแหน่งนะครับมันต้องเข้าเนี่ยต้องเข้าลายด้วยกันหมดเลยเนี่ยเห็นไหมครับ มันถึงจะสวยนะครับนี่ เนี่ยมันต้องเข้าตำแหน่งกันพอดีแล้วก็มีระยะตรงนี้ไว้เราใส่ยางให้มันบั๊มด้วย นะ เดี๋ยวถ่ายกันต่อไปเดี๋ยวนี้รอ น้าปิวทำฝั่งนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปสร้างแบบขึ้นมาใหม่ แล้วเดี๋ยว จัดการหนูช้างไหลขอทีนึงนะครับไหนๆกันมาถึงขนาดนี้แล้ว เอาให้เสร็จเลยทีเดียวดีกว่านะครับมหากาพย์นี้ ไม่เนียนไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเวลาไปงานอ่ะ อายเขานะครับเดี๋ยวเพื่อนแซว เรียบร้อย ปาดเรียบร้อยแล้วครับนี่เห็นไหม ทีนี้เนี่ยก็ทำแบบขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงนะครับอันนี้เขียนมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ หลังซ้ายนี่ซ้ายนี่ขวา นี่นะครับเวลาลง เห็นไหม อันนี้มันจะดีกว่าเดิมนะครับ บางอย่างนะ ครั้งเดียวมันไม่จบหรอกครับต้องมีการแก้ไขถ้ามันยังไม่ได้ตามใจเราเราจะไม่ปล่อยออกไปนะครับนี่ มันถึงจะได้แนววิถีแบบที่มันตรงแบบนี้นะครับนี่ เรียบร้อยแล้ว มา เดินเครื่องกันต่อกับสุดเส้นขอบฟ้า Skyline C10
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม